สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิป Pick a Deck Pick a Card ของเราวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาเล่นกันนะคะ เขาโสดไหม คุยกับใครอยู่หรือเปล่า อ่า เขาโสดไหม คุยกับใครอยู่หรือเปล่า หัวข้อสั้นๆง่ายๆเลยค่ะ เพราะเนี่ย ถ้าเวลาเราไปชอบใครใช่ป่ะ อย่างแรกเราจะดูว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปได้หรือมันจะเป็นไปไม่ได้อะ เราก็ต้องดูก่อนเนาะว่าเขามีเจ้าของหรือเปล่าใช่ไหม เออ มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ เราจะได้เหมือนแบบ ป้องกันไว้ ป้องกันความอกหัก ป้องกันความวืดของตัวเรานั่นเองนะคะ เออ เอาในเวอร์ชั่นที่เรียกว่าคุณไม่ชัวร์ละกัน แต่ถ้าคุณชัวร์อยู่แล้วว่าเขาไม่โสดหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันเนี้ยก็ไม่ต้องดูแต่ถ้าอยู่ในเวอร์ชั่นที่แบบเออเราก็ไม่แน่ใจ คือเราก็ไม่รู้จริงๆอันเนี้ยมาสามารถมาดูได้นะคะ ตัวแทนไพ่มาแล้วนะคะ ให้เลือกสามกองนะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามารถกด pause นะคะ แล้วก็เลือกกันได้เลย โอเค พี่เชื่อว่าน่าจะเลือกกันได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันกับไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมกันนะ มาค่ะ ไพ่กองที่หนึ่ง มาดูกัน <laughs> มาดูกันเลย คนคนนี้ที่คุณแบบแอบสงสัยหรือแอบรู้สึกกับเขาเนี่ย เขาโสดไหมนะคะ หาไพ่หน่อย เขาโสดไหมคนคนนี้ Emperor Emperor Temperance Death สี่ดาบ อืม สามเหรียญ สี่ถ้วย โอ้ย พี่ว่าคนนี้โสด ณ ปัจจุบันนี้นะ เอาอันนี้ก่อน พี่ว่าคนนี้โสด เพราะส่วนหนึ่งอ่ะเขาน่าจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่เหมือนจบจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมานะ เลิกราหย่าร้างอะไรเงี้ย บางคนก็แค่คบกันก็คือเลิกใช่ไหม แต่บางคนน่ะคือหย่า ผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวแบบเต็มรูปแบบมา แล้วก็เลิกราหย่าร้างไป หรือแบบว่าคู่ไม่อยู่ ไม่ว่าจะด้วยสถานะอะไรว่ากันไปนะ คู่ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ อยู่ในจุดที่ตัวเขาเองกำลังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนซะส่วนใหญ่ แล้วก็อยู่ในจุดที่เหมือนแบบอาจจะเบื่อเบื่อหน่ายๆ แล้วก็ อาจจะยังไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เต็มที่นะคะ มันเพิ่งเลิกมา หรืออาจยังไม่ move on จากความสัมพันธ์เก่าๆ ก็เป็นได้ อ่ะ แต่ ตอบโจทย์ตรงนี้ก่อนว่าเขาโสดไหม ไพ่บอกว่าเขาโสดนะ แล้วไปดูซิว่าเขาคุยกับใครอยู่หรือเปล่า นอกจากคุณ ตัดคุณออกไปก่อนนะ เขาคุยกับใครอยู่หรือเปล่า ในแบบ feel แฟนคนรักนะฮะ ขอไพ่หน่อยคนคนนี้ หนึ่งไม้ สิบถ้วย หกไม้เท้า ควีนถือดาบ เก้าเหรียญ แล้วก็ไพ่สองดาบ อืม ขอตีเป็นสองเคสนะ ขอตีเป็นสองเคส มีไพ่ judgment ขึ้นมาด้วยนะคะ ตัดคุณออกไปก่อนนะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง คนคนนี้ในเวลานี้มีความรู้สึกว่า หนึ่ง ไอ้การจะมีคู่เนี่ยมันต้องมีแน่ๆ เพราะคนคนนี้ตั้งใจที่จะมีคู่นะคะ สิบถ้วยเนี่ย ตั้งใจที่จะมีคนรัก ตั้งใจที่จะมีครอบครัว เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ช้าก็เร็ว คนนี้มีครอบครัวแน่ๆ ไม่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าชีวิตนี้จะโสด อ่ะ สอง ตอนนี้ คนคนนี้กำลัง อาจจะกำลังคุยกับใครคนหนึ่งอยู่ ที่มีความรู้สึกว่า คนคนนี้เป็นเป้าหมายในชีวิตเขา เป็นคนที่โสด เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างในชีวิต ในแบบที่มีความรู้สึกว่า ขาดอย่างเดียวคือคู่ โปรไฟล์ดี หน้าที่การงานดี หน้าตาเป็นสเปค หรืออะไรอย่างเงี้ยของเขา ซึ่งเขากำหนดสเปคของเขาขึ้นมาเองนะ ประมาณนั้นนะนะ แล้วก็ กำลังคุยอยู่ นะคะ กำลังคุยอยู่ แต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันประสบความสำเร็จหรือไม่ เพราะว่าดูอีกฝ่ายหนึ่งอะยังนิ่งๆนะคะ ยังนิ่งๆอยู่ ยังไม่แน่ใจว่าจะ ว่าจะประสบความสำเร็จไหมในอนาคตว่าจะจีบติดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เหมือนแบบกำลังสู้กำลังไฟอยู่ สามคือ ตอนเนี้ย นอกจากจะโสดแล้วอ่ะ เขาอาจจะยังไม่ได้คุยกับใคร เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานทั้งหมดที่ว่ามาก่อน คือ ทำตัวเองให้พร้อมก่อนอ่ะ เพราะคราวที่แล้วอ่ะ มันอาจจะเป็นจุดที่เหมือนประมาณว่า เขาอาจจะยังมีความมั่นคงไม่มากพออะค่ะ ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเลิกไปหรือเปล่า หรือ เขาอาจจะมั่นคงแล้วแหละ แต่เขา balance ไม่ดี ก็คือ ทำแต่งานมากไปหน่อย ไม่ได้ดูแลความรัก หรือดูแลความรัก จนสูญเสียเรื่องงาน อะไรอย่างเงี้ย คือ balance มันไม่ดีอะ เอาง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องกลับมาปรับ balance ที่ตัวเขาเองก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะ พอสมดุลมันสำเร็จแล้วอะ งานดี เงินดี มีความมั่นคงดี ปรับสมดุลปรับเวลาให้ได้ แล้วก็กลับมา โฟกัสที่เรื่องความรักความสัมพันธ์อีกทีหนึ่ง นี่เคสที่สาม นะ มีความรู้สึกอย่างนั้น แล้วก็อีกเคสหนึ่ง คนคนนี้เหมือนเล็งใครสักคนหนึ่งไว้ในใจ แต่เงื่อนไขในความสัมพันธ์ก็คือ คนคนนี้เป็นคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต คล้ายๆกับเคสแรกที่หยอดไป แต่ ตัวเขาอะยังไม่ประสบความสำเร็จมากพอที่มีความรู้สึกว่าจะดึงความสนใจจากบุคคลคนนี้ให้เปลี่ยนจากการที่คนคนนี้เขาเป็นโสดอยู่อะ เปลี่ยนให้มาใช้ชีวิตครอบครัวกับเขาได้ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องไปทำตัวเองให้ถึงพร้อมก่อน ให้โปรไฟล์ดีก่อน ให้มีจุดดึงดูดก่อนหรืออะไรบางอย่าง เพื่อที่จะแบบเชิญคนคนนี้ เปลี่ยนจากคนเป็นโสดกลายมาเป็น คู่ชีวิต อืม พี่ตีให้แบบนี้ จากในหน้าไพ่ แต่พี่มีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ในโหมดที่คุยกับคนคนนี้นะ เออ ไม่ได้คุยนะ ถ้าเป็นเคสเนี้ย เพราะมีความรู้สึกว่าเขาจะต้องไปทำตัวเองให้สำเร็จก่อน แล้วถึงจะมาคุย อืม แล้วมาดูกันว่า แล้วเขาคิดกับคุณแบบไหน คนคนนี้เขาคิดกับคุณแบบไหน คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง คิงดาบ มีคิงดาบกับควีนดาบขึ้นมาเธอ เดวิล คิงดาบเดวิล สามถ้วย สตาร์ สี่เหรียญ แล้วก็ไพ่แปดไม้ ถามแล้วคนคนนี้เขาคิดกับคุณแบบไหน มีห้าไม้เท้า ทะเลาะกันหรือเปล่า ไพ่กองนี้ ถ้าคุณกับเขาทะเลาะกันมีปัญหากันนะ พี่ว่าอยู่ในจุดของการเคลียร์ใจนะ อยู่ในจุดของการเคลียร์ใจ นะคะ ต้องเคลียร์ใจก่อน เขามีความรู้สึกผูกพันกับคุณเช่นกัน รู้สึกเข้มข้นกับคุณเหมือนกันนะ แต่ว่ามันอยู่ในจุดที่มันต้องฮีลลิ่งอ่ะ มันอยู่ในจุดที่มันต้องเคลียร์ บางท่านแบบหนูไม่เห็นทะเลาะอะไรกับเขาเลยพี่เมย์มาเคลียร์จงเคลียร์ใจอะไรกัน บางครั้งคุณอาจจะไม่รู้ ในพฤติกรรมบางอย่างในความสัมพันธ์ เดวิลบางทีมันขึ้นมาในโหมดของความห่วงใยแต่มันกลายเป็นจุกจิก บางทีเวลาสมมติมันมีมันมีการแสดงออกมาทางคำว่าความหึงหวง การสื่อสารหรืออะไรบางอย่างที่ เราทำเกิน บทบาทเราอะ เพราะบทบาทมันเป็นตัวกำหนดหน้าที่ใช่ป่ะ สมมติณปัจจุบันอะ เราอาจจะเป็นคนคุยหรืออาจจะเป็นแค่คนรู้จักแต่ด้วยความที่เราชอบเขา เรามีการแสดงออกบางอย่างที่มันกลายเป็นจุดที่ทำให้ตัวเขารู้สึกว่าเรา toxic อันนี้ให้ระมัดระวัง อืม อันนี้ให้ระมัดระวังแล้วลองสังเกตดู ในพฤติกรรมบางอย่างของตัวเรา ซึ่งเอาง่ายๆ ลองเทียบถ้าเป็นตัวเราเป็นเขา แล้วมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่มีการแสดงออกถึงพฤติกรรมการกระทำที่เหมือนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ในความสัมพันธ์ เราให้ลองจับที่จิตของตัวเองดูว่าแล้วเราจะรู้สึกอึดอัดไหมยังไง อะไรแบบนี้ ฟีลลิ่งมันจะเหมือนการยื่นทุเรียนให้กับคนที่ไม่ที่เขาไม่กินอะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละ เออ คนที่ชอบก็คือชอบ แต่คนที่ไม่ชอบมันคือแค่ได้กลิ่นก็ไม่ได้แล้ว นึกออกใช่ไหม คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเราอย่าปิดประตูตัวเอง ด้วยอะไรที่มันยังไปไม่ถึง หน้าที่ที่มันเกินกว่าบทบาทอะไรเงี้ย อันนี้เราต้องแก้ไข นี่คือเคสที่หนึ่ง เคสที่สอง ถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีปัญหากับเรา แล้วมีการบล็อก มีการปิดกั้น พี่มีความรู้สึกว่ามันมีความเข้าใจผิดบางอย่าง และมันจำเป็นจะต้องพูดคุย เจรจา เจอเคลียร์ใจ อืม พี่รู้สึกอย่างนั้นนะ แต่มันจำเป็นที่ต้องสื่อสารนะ แต่ถ้าบล็อกกันไปแล้วนี่ก็ยากนะ สำหรับเคสที่หนึ่ง อืม ในไพ่กองที่หนึ่งเนี้ยนะ พี่เอาใจช่วยนะคะ พี่เอาใจช่วย ก็ณปัจจุบันน่ะมันยังอยู่ในโหมดของคนที่ถ้ารู้จักกันน่ะ มันยังอยู่ในโหมดเพื่อน หรือเป็นโหมดของจะบอกว่าเราสองสามคนมันก็ไม่ได้อ่ะ เพราะเนี่ยมองว่าโสด แต่ว่ามันอยู่ในโหมดที่แบบบางท่านน่ะเป็น friend with benefit เออ friend with benefit แต่บางท่านก็คือเป็นในโหมดของคนที่เป็นเพื่อน ในโหมดของคนที่ healing จิตใจ ในโหมดของคนที่ มีความ พอเพลียก็นึกถึง พอเพลียก็ทักมา พอเพลียก็คุย แต่มันยัง มันยังไม่ใช่จุดที่พัฒนาไปถึงคนรัก เพราะฉะนั้น คีปพลังงาน คีปหน้าที่ คีปพฤติกรรมบางอย่างไว้ แล้วปฏิบัติกับเขาให้เท่ากับสถานะที่เขาให้ ลองดู ถ้าจากหน้าไพ่นะ พี่รู้สึกว่าต้องทำแบบนี้ อืม ประมาณนี้ จบไปแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน คลิปนี้เหมาะกับใครเหมาะคนที่ไม่รู้ว่าเขาโสดไหมจริงๆ แต่ถ้าคนที่รู้ว่าโสดแล้วก็คือโสดแค่นั้น และเหมาะกับคนที่โสดแล้วแต่อยากรู้ว่าเขาคุยกับคนอื่นไหม อะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่ะ ไปต่อกันกับไพ่กองที่สองจ้ะ มาไพ่กองที่สอง เราไปดูกันเลย ว่าเขาโสดไหม คลิปนี้เหมาะกับใคร คลิปนี้เหมาะกับคนที่เรามีใครสักคนหนึ่งในใจ เราไปชอบแหละ เอาง่ายๆนะคะ เราอยากรู้ว่าเขาโสดไหม เออ เขาโสดจริงไหม แล้วถ้าโสดแล้วเขาคุยกับใครอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ในฟีลแฟนอะไรเงี้ย เนาะ อ่ะ ไปดูกัน อารมณ์แบบรู้ข่าวรู้เรา ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอะไรเงี้ย อ่ะ คนคนนี้เขาโสดไหม ไพ่กองที่สอง คิงเหรียญ เก้าไม้ Magician Hermit Sun Queen ถือถ้วย อืม ถามว่าเขาโสดไหมเหรอ พี่ว่าโสด แต่ไม่สนิทว่ะ ในความรู้สึกพี่นะ พี่รู้สึกว่าโสด แต่ไม่สนิท มันดูมีไพ่การรอคอยอะ ใบเนี้ย จริงๆอะเอะใจตั้งแต่ใบนี้ละ ไม่ได้มาเห็นใบนี้นะ แต่มีความรู้สึกว่าแบบมันมีการรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่อะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ลองดู แล้วเขาคุยกับใครอยู่หรือเปล่า เอาดีๆ แล้วคนคนนี้เขาคุยกับใครอยู่หรือเปล่า ขอไพ่หน่อย เดท อืม เก้าถ้วย โอ้โห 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 เห็นแล้วเนาะ คุยกับใครอยู่หรือเปล่า คนนี้คุยกับใครอยู่หรือเปล่า ฉันมาคุยเยอะเลยอะหล่อน ทั้งหลาย ช่ำ คนคนนี้เขาเป็นสเปคของใครหลายๆคนด้วยป่ะ เหมือนเขาค่อนข้างรู้ตัวเองว่าเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างหน้าตาดีมีเสน่ห์ เป็นคนแบบมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตอะไรเงี้ย โปรไฟล์ค่อนข้างดีนะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีหน้าที่การงานมั่นคงประมาณนึง หรือถ้าเขาไม่ได้แบบหยิบจับหน้าที่การงานของตัวเองอะ เออ แบบทำงานธุร ทำงานบริษัท เออ เขาอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวนะ คนคนนี้ ที่เห็นน่ะ คือโสดไหมอะ โสด โสด แต่ไม่สนิท บอกเลย เพราะว่าหนึ่ง เขากำลังรอคนเก่าๆในชีวิตเขาอยู่ มีคนเก่าๆในชีวิตที่คาราคาซังนะคะ แล้วก็มีคนใหม่ๆในชีวิตด้วย คุยเยอะ ส่องเยอะ คือพยายามจะ finding Nemo ว่าแบบคนไหนคือคนที่ใช่มากที่สุด คนนี้เจ้าชู้นะคุณ คือเป็นคนขี้เหงาอ่ะ เป็นคนขี้เหงาเข้าใจบ้างซิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย อ่ะใครลองได้เขียนมาต่อเลย รู้เลยว่าอยู่ใกล้เคียงกันแน่นอน ชัดเจนว่าทำงานก็ทำ แต่มันเป็นการทำงานในเวอร์ชั่นที่พี่มีความรู้สึกว่า เขาจะขยันเป็นพิเศษอะ ถ้าเขาแบบมี passion กับอะไรบางอย่างอะ passion นั้นไม่ได้มาจากเรื่องงาน passion นั้นมาจากการที่เหมือนแบบ ถ้ารู้ว่าทำแบบนี้เราจะได้รางวัลเป็นอันนี้ หรือ ถ้ารู้ว่าทำเออใช่ถ้ารู้ว่าทำแบบนี้จะเรื่องวันเป็นอันนี้เช่น สมมติเขาชอบคนหนึ่งคนหนึ่งใช่ปะ ถ้าต่อให้เขาต้องขับรถไกลแค่ไหนแล้วไปหาเขาจะไป เนี่ย มี Chariot ขึ้นมาใต้สำรับเนี่ย พี่ว่าเขาไป พี่ว่าเขาพยายาม คนนี้เป็นคนที่แบบอาศัยแบบ drive อะไรพวกเนี้ยเหมือนความอยาก passion อะไรเงี้ยในการ drive ชีวิตเขาเพราะฉะนั้นตอบตามโจทย์ก่อนหนึ่งโสดไม่โสดแต่ โสดไม่สนิทสองคุยกับใครอยู่ไหมคุยคุยเยอะด้วย เออคุยเยอะด้วยไม่ใช่คุยในเชิงการทำงานคุยในเชิงแฟนเนี่ยแหละ เพื่อที่จะหาคนที่ใช่มากที่สุด เออหาจากไหนมั่งหาจากคนเก่า หาจากไหนมั่งหาจากทางโซเชียลแล้วมีการนัดเจอด้วยนะจ๊ะ อ่ามีนัดเจอด้วยนะ แบบนี้นะคะเพื่อที่จะหาคนที่ใช่มากที่สุดเขาค่อนข้างรู้ตัวเองนะว่าเขาเป็นคนมีทรัพยากรในชีวิตอะ เหมือนแบบมีคุณสมบัติพอที่จะเหมือนแบบจะเจ้าชู้ได้หรือเลือกได้อาใช้คำนี้ก็ได้ ประมาณนั้นเออ คนเนี้ยที่คุณคุยเป็นแบบนี้เราดูซิว่าแล้วเขาคิดกับคุณแบบไหนตอนนี้คนที่เลือกไพ่กองที่สองแล้วเขาคิดกับคุณแบบไหนตอนนี้ขอไพ่หน่อย คิงถือไม้ มันจะเอาไม้ตายมาตีหรือเปล่า คิงไม้จัดเมนต์ เดอะสตาร์ Tower อ้าวคุณคือคนที่เลิกกับเขาเหรอ ทะเลาะกับเขาเหรอ Devil โอ้โห Hangman มีห้าถ้วยตรงเนี้ย คุณคือความเสียใจของเขาเหรอ นั่นแปลว่าหนึ่งโอเค คุณอาจจะเป็นคนที่จบกับเขาไปตรงนี้ที่พี่พูดในไพ่เดทหรือ คนคนนี้พี่ว่ามีแฟนเยอะอะพี่มีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนมี มี เอ บี ซี ในชีวิตเยอะ มีตัวเลือกทางเลือกในชีวิตเยอะเวอร์ชั่นแฟนนะนะคนคุยคนรัก friend with อะไรว่าไปแต่มันเป็น chain นี้คราวนี้คุณคือหนึ่งในคนเหล่านั้นที่ ถ้าใบนี้ถ้ามันไม่ได้แปลว่าเสียเสียใจมันคือการที่เรียกว่าเสียความรู้สึกเอางี้คุณอยู่ในโหมดนั้นแล้วพอมี Tower ขึ้นมี Devil มี Hangman เนี่ย นั่นแปลว่ามันเป็นสิ่งที่ เขาติดอยู่ในใจอ่ะ คุณเป็นคนที่เขาให้เขาติดอยู่ในใจคือถ้าโกรธคือโกรธในใจถ้าเสียความรู้สึกคือคือยังเสียความรู้สึกอยู่ในใจอะไรเงี้ย ยังไม่หายไปอ่ะเป็นปมเป็นปมอารมณ์ประมาณนั้น แต่มันมี The Star ด้วยนะ อืม ขอไพ่ขยายหน่อยดี เขาอยากคบกับคุณไหม จริงๆแล้ว คนคนนี้แบบแฟนอะ แปดไม้ The World ก็ใช่ดิ นั่นแปลว่าคุณทำให้เขาเฮิร์ตเหรอ กองสอง แปลว่าจริงๆเขามีความคาดหวังว่า เขายังอยากลงเอยกับคุณแบบดีๆอ่ะ เออ เป็นเพื่อนพี่น้องก็ได้ สมมติมันกลับมาสถานะแฟนหรือคนรักไม่ได้นะ แต่เขาวางจากคุณไม่ได้อ่ะ Devil เนี่ย มันเป็นไพ่การ จะเรียกว่าโกรธก็ได้ แต่มันเป็นไพ่ addict ประเภทหนึ่งอะ เวอร์ชั่นแบบเขาไม่สามารถคิด กับคุณในแบบ ในแบบโปร่งใสได้อะ คือถ้าเขาไม่ได้เวอร์แบบเวอร์ชั่นไม่โอเคกับคุณไปเลย มันคือแบบ ค่อนข้างแบบ เข้มข้นกับคุณมาก อืม เวอร์ชั่นถ้าเป็นแฟนคงเป็นแฟนเวอร์ชั่นแบบ เวอร์ชั่นแบบ ตัวติดเราอะเนี่ย ไพ่หน้าตาประมาณเนี้ย รู้สึกอย่างนั้นนะ เหมือนเขาก็อยากจะคุยกับคุณอะ แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้แบบ Judgment ขึ้น เหมือนประมาณแบบ Judgment Hangman Tower Devil อย่างเงี้ย หน้าไพ่เหมือนประมาณเวลา แม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน ผ่านไปขนาดไหนไม่รู้นะ แต่ว่า เขายังคงมีคุณอยู่ในใจ แล้วก็ถ้าเลือกได้ก็อยากจะแบบดีๆอ่ะ แปดไม้มันเป็นไพ่ย้ายเข้าอยู่ด้วยกันได้ด้วย แปดไม้ World เงี้ย จบสวยๆอ่ะ อยากมีความสุขอ่ะ World อ่ะ อืม จริง โอ้ยกองสอง ไปสิ <laughs> จบ จบสิ กองสองบอกพี่เมย์กลับมาต่อก่อน มาดูส่วนตัว <laughs> มาไปต่อกันกับไพ่กองที่สาม มา เคสแต่ละเคสมันจำเพาะเหลือเกินดูส่วนตัวเถอะมา มาอยู่ด้วยกัน มาจ้าไปต่อกับไพ่กองที่สามจ้ากองสามมาค่ะ คลิปนี้เหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับคนที่มีคนคุยคุยอยู่ในความสัมพันธ์ เราก็แบบไม่ชัวร์ว่าคนคนนี้เขาโสดไหม หรือแบบเป็นคนที่เราแอบชอบอะแล้วเราก็เหมือนประมาณยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไรหรอกอะไรเงี้ย แต่ก็อยากรู้อะว่าเขาโสดหรือเปล่า เราจะได้ไม่ เราจะได้ไม่ปิ้วนึกออกไหมว่าเราไปชอบคนแบบไม่โสดอะไรเงี้ย เออ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะกองที่สาม ขอไพ่หน่อยค่ะ คนคนนี้เขาโสดไหมคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ อะไร คิงถือดาบ คิงดาบหกถ้วย เดท ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วมั้ง ไนท์ดาบ Lovers Hermit หน้าไพ่เป็นคนโสดที่พยายามง้อคนเก่าอะ <laughs> ในความรู้สึกนะ คือเป็นคนโกรธที่พยายามง้อคนเก่าอยู่หนึ่ง อาจจะมีลูกด้วยกันแล้ว สมมุตินะ อาจจะมีลูกด้วยกันแล้ว หรือมีภาระผูกพันบางอย่างอยู่อะไรเงี้ย แต่พี่มีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนโสดที่พยายามง้อคนเก่าในชีวิตเขาอยู่อะ มันจะเรียกว่าโสดได้ไหมอะ คือสถานะมันโสดแหละ แต่สถานะหัวใจอะไม่โสด รู้สึกอย่างนั้น จากในหน้าไพ่นะ เหมือนพยายามง้อคนเก่า เหมือนแบบยังไม่เปิดใจให้ใครใหม่ ยังมีความรู้สึก คิดถึงนึกถึงแล้วก็รักฝังใจ ประมาณว่าถ้าไม่ได้ลงเอยกับคนคนนี้ที่เขาเชื่อนะ ว่า เป็นคู่อ่ะ ก็จะออกบวชไปเลยมั้ง Hermit เหมือนประมาณว่า ก็จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอ่ะ สันโดษอะไรเงี้ยค่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ แต่หน้าไพ่อ่ะ โสด โสดเวอร์ชันง้อคนเก่า เอาไปดู แล้วเขาคุยกับใครอยู่อีกหรือเปล่า นอกจากคุณ ขอไพ่หน่อย ถ้าเขาคุยกับคุณนะนะ เขาคุยกับใครอยู่อีกหรือเปล่า นอกจากคุณ ตัดคุณลงไปก่อน หนึ่งไม้ หนึ่งไม้เด็กดาบ เด็กถือไม้ สองดาบ โอเค ไนท์ถือถ้วย แล้วก็เด็กถือถ้วย มี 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 นอกจากคนเก่าของเขาที่พยายามเดินหน้างออ่ะ ก็ยังมีคนใหม่ก้าวเข้ามาด้วยเวอร์ชั่นเก่าก็แสนดีใหม่ก็เข้าทีอะไรประมาณเนี้ย บัวตุมบัวบาน แล้วแต่ยุคสมัยจะเรียก แต่มันคือการที่มีความลังเลใจระหว่างกลับไม่ได้ไปไม่ถึงจะกลับไปคนเก่าดี หรือจะไปคนใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในช่วงเนี้ย เพราะฉะนั้นคนเนี้ย เป็นคนโสดที่รอง้อคนเก่าและก็รอ move on ไปกับคนใหม่ด้วย นอกจากคุณคนนี้มี มี choice ตัวเลือกทางเลือกอื่นด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่แบบ อาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับเขาประมาณหนึ่ง อืม อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่านะ เด็กกว่าเขาแบบ ถ้าให้พี่เทียบมันอาจจะอยู่ที่สี่ห้าปี เออ สาม สามปีขึ้นไปอะไรเงี้ย อาจจะห่างประมาณเนี้ย เป็นไปได้ สรุปก็คือมี มี choice มีทางเลือกตัวเลือกใหม่เพิ่มเข้ามานะคะ เป็นการเปิด ออปชัน ให้กับตัวเองในกรณีที่ง้อคนเก่าแล้วไม่สำเร็จ ก็มีคนใหม่เข้ามานะ อ่ะดูซิ แล้วเขาคิดกับคุณแบบไหนอะตอนนี้ ไพ่กองสาม เก้าเหรียญเนาะ คิงถือ คิงถือไม้ สิบเหรียญ Emperor เจ็ดไม้ แล้วก็ไนท์ถือเหรียญ จากในหน้าไพ่นะ ในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณกับเขาเป็นคนที่เหมือนแบบเจอกันในที่ทำงานน่ะ พี่ยังมีความรู้สึกว่าเขายังคิดกับคุณแบบเพื่อนร่วมงานอยู่นะ ยังไม่ได้คิดกับคุณในเวอร์ชั่นคนรัก อืม ยังเป็นเพื่อนร่วมงานอยู่ แต่ถ้ามันจะพัฒนาไปในเวอร์ชั่นของคนรักอ่ะ มันต้องใช้เวลาหลักแบบหลักปี แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่เหมือนผูกพันอยู่ด้วยกันจนผูกพันอยู่ด้วยกันแล้วรู้ว่าคนเก่ากลับมาไม่ได้ คนใหม่อื่นๆก็ ก็ไม่ match อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นคุณคนเดียวเลยที่สามารถเติมเต็มเขาได้ในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานส่งเสริมกันไปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะแบบเป็นแนวโน้มที่พัฒนาได้ มันอาศัยฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ประมาณนั้น ต้อง ต้องอาศัยแบบนั้นอะ เกิดความผูกพันรู้สึกดี แต่มันไม่ได้เรียกความตื่นเต้นนะ จากในหน้าไพ่ไม่ได้ spark กันด้วยความตื่นเต้น แต่ spark กันด้วยความผูกพัน เห็นกันอยู่ด้วยกันมานาน รู้สึกอยู่ด้วยแล้วรู้สึกเสถียรอะไรเงี้ย จึงจะได้มีโอกาสพัฒนามากกว่าที่เป็นอยู่ อืม หน้าไพ่เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วสำหรับ Pick a Deck Pick a Card ของเราวันนี้นะคะ หัวข้อคือเขาโสดไหม คุยกับใครอยู่หรือเปล่านะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ